ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะเพื่อนๆ คลิปนี้มาดูอ้วน100 โลเกตลูกลังนะครับ ดินเปียกเลยนะครับ ฝนตก ทุกวันเลยนะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไถไร่นะครับ เร่งทำเทรลเลอร์อยู่นะครับตอนนี้นะครับเช็ครถเกี่ยวนะครับ มาดูความแรงของ M70 ครับเดินดิน ชุ่มน้ำเลยครับ โอ้ ควันดำเลยครับ ก่อนเลยโลจัดให้ครับ เขาดินมาถมหลุมตรงนี้นะครับ ไม่มีรถ ไถหรือรถ Tractor ผ่านมานะครับก็เลยดันให้เขานะครับ ดินอยู่ตรงนี้ก็น่าจะประมาณสามดำนะครับ3 ดำ6 ล้อนะครับ ดันอัดแบบนี้นี่เสียกำลังรถเยอะนะครับ ต้องเอาพอดีแรงนะครับ ก็ยังไม่ครับก็ ไม่รู้ เยอะอยู่นะครับไอ้วันนะครับขับได้นะครับแต่ไม่รู้เทคนิคนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ครับอายุ14นะครับ โอ้ แรงจัดครับ ถ้าดินแห้งตอน เทดำใหม่ๆก็จะง่ายนะครับ ดินมันเปียกแล้วนะครับ ก็แน่นนะครับ เหนียวด้วยครับ <laughs> ก็เทลงมาอีกแล้วครับ เดิมๆครับ M70 ครับรถ3 ปีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวให้อ้วนดันมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดันเก็บ ขอบข้างนะครับ ก็น้ำมาตรงนี้นะครับ เซาะเป็นหลุมเลยนะครับ ถ้าไม่ทำแบบนี้นี่ทาง ขาดได้ครับ ลอกข้างออกแหม ข้างน่ะลอกออกแหม โอ้ฝนตกอย่างหนักเลยครับตอนนี้ น้ำไหลท่วมทางแล้วครับ โอ้ จัดแบบเต็มๆไปดันแล้วครับ เลาะข้างออกมาแหม พอดีก็ทางผ่านมาทางผ่านทางมานะครับก็จะกลับบ้านนะครับ ช่วยกันได้ช่วยกันไปครับช่วงโควิดครับ หาเงินก็ลำบากครับช่วงนี้ เลาะแม่มหน่อยเอาแม่มหน่อย เอาข้างน่ะ เหนียวจัดครับดินครับ <laughs> ฝนตกแช่น้ำเลยนะครับ ได้ก็ครับ เอาออกกันก็ เอาออกกันก็ โอเคครับเอาคันไว้กันน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้วนร้อยโลนี่อีกประมาณ2 ปีข้างหน้าครับ ขับแบบนี้บ่อยๆนะครับ เป็นอาชีพเลยนะครับ มืออาชีพได้เลยนะครับ ต้องเจอ คำว่ามืออาชีพนะครับ ต้องผ่านประสบการณ์เยอะนะครับ ไม่งั้นก็ เหมือนว่าเทคนิคก็ไม่เยอะนะครับทำงานก็จะยากนิดนึงนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ผมก็จะขับได้ทุกวันนี้ก็ขับมาประมาณ10 ปีนะครับ รถไถ Tractor นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานก่อนครับ ก็เก็บงานครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยครับ เดินทางกลับบ้านครับ ดูจากฝนตกหนักนะครับ ดูทางครับ ก็ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับ คือว่าอยากจะช่วยไหมครับหนทางครับ ก็อยากจะช่วยนะครับ แต่ ถ้าทำตอนแห้งก็จะดีนะครับ แต่ถ้าทำตอนนี้นี่รถเขาจะ สัญจรไม่ได้นะครับไปมาไม่ได้ก็จะ จากคำชมก็จะกลายเป็นคำด่านะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไว้ค่อย แห้งๆนะครับค่อยมาทำให้เขานะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ